เพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องรัฐบาลไทย ของ แม่บัวหนองบัวลำพูเนาะพี่น้องเนาะ ของแม่บัวนี่เพิ่นให้บนอย่างเดียวได้อพี่น้องบนอย่างเดียวตรงๆบ่เข่าได้อพี่น้องบ่เข่า เพิ่นนั่นให้วิ่งหกกับเข่าหกอยู่ที่พี่น้องเลขวิ่งเข่าหกอยู่เพิ่นบอกว่าให้ระวังสาม บัดกอดข้อกันมาพี่น้องหกหกกับสามสามกับหกบัดกอดข้อกันมา บนอย่างเดียวตรงๆเนี่ย เพิ่นมาจับคู่ให้ก็คือ68 62มึงเนี่ยพี่น้อง เป็นตัวเน้นพร้อม บ่เข่าเลขออก36บาดนี้ตัวร่องเพิ่นเป็น35 38บ่เข่าพี่น้องมาเข่าเลขวิ่งเลขวิ่งหกเข่าสายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังเลยพี่น้องเพิ่นว่าให้ระวังสามบัดกอดข้อกันมา6กับ3ของแม่บัวหนองบัวลำพู คือบนอย่างเดียว สายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังหรอกพี่น้องทั้งสามทั้งหก ทั้งสามทั้งหกเข่า6กับ3มาด้วยกัน อันนี้คือบนอย่างเดียว งวดวันที่1สิงหา67แม่บัว แม่ลำพูซาน หนองลำพูสัน แม่บัวหนองบัวลำพู กดที่แล้วเขียนบ่ถือตัวนี้ บัว มันก็ยาวโพดเนาะพี่น้อง แม่บัวหนองบัวลำพูโอ้ มาสมชื่อจังหวัดเนาะ ใส่ชื่อใส่สายยาก็ได้แม่บัวหนองบัวลำพู สายยา บนเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว วิ่ง 9วิ่ง9ระวัง5แต่เพิ่นการจับคู่ให้อยู่พี่น้องเพิ่นก็จับคู่ให้มาอยู่ วิ่ง9ระวัง5อันนี้คือบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว ส่วนจับคู่นี่9 2 9 5งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้นำเลย9 5เลย52 52 53อันนี้คือบนอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้ออันนี้บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวตรงๆเพิ่นก็เน้นให้ที่92 95ถ้าพี่น้องมัก หากหามาใส่ได้พี่น้องมักเก้าก็หามาใส่คันมีเลขในใจคันบ่มักเพิ่นจับคู่ให้ งวดวันหนึ่งหัน6กับ3มัดมานํกันงวดนี้จับคู่ให้เลข95เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อม เอาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ของแม่บัวหนองบัวลำภูบนอย่างเดียว ตรงๆวิ่ง9สายวิ่งสายแลนนะพี่น้องวิ่ง9ระวัง5จับคู่กับ92 95แล้วก็ตัวร่องนี่ก็คือ52 53ก็คือตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียวตรงๆบ่ต้องกลับ เนาะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่าน เอาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม